สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็ ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เจนกันนะจ๊ะ โอเค อันนี้แจ้งนิดนึงนะคะ เอ่อ วันที่ สี่และห้านะคะ เสาร์อาทิตย์วีคนี้มีคิวว่างอยู่นะคะ ใครสนใจจะดูดวงอะไรสักก็สามารถจองคิวได้นะคะ ซึ่ง ก็คือตอนนี้ มือถือของพี่น้ำมันมีปัญหานะคะสำหรับวีคสี่กับห้าเนี่ย อ่ารบกวน add มา ไอ ดี ไลน์ อลิสาโดยตรงนะคะ อ่า ไอ ดี ไลน์ ก็คือตามนี้นะคะ ALISA H แล้วก็ เก้าสอง โอเคเนาะ ใครสนใจจะดูดวงก็ทักมาได้เลย โอเคป่ะ เดี๋ยวสาตอบเอง มา ดูกันค่ะว่าชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมในช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มา <coughs> Nine of Cups ค่ะ เก้าถ้วย The World Ten of Pentacles ค่ะ สิบเหรียญ Seven of Swords เจ็ดดาบ Six of Swords หกดาบ สำหรับนะคะ ชาวธาตุลมเลยสว่านะ ตัวคุณดู ให้สว่ามองว่าคุณ happy ดีนะ happy อยู่ในโลกของคุณอะอยู่ในพื้นที่ของคุณ อารมณ์ประมาณว่าตอนนี้บางทีตัวเราอะโฟกัสที่ความสุขเรา ไม่ได้โฟกัสที่ที่ใคร มากมายขนาดนั้น เราแค่รู้สึกว่าเราทำอะไรแล้วเรามีความสุข หรือเราอยากทำในสิ่งที่เราอยากทำนั่นคือ นั่นคือโอเค เราโฟกัสสิ่งที่เรามีอยู่ เราโฟกัสสิ่งที่เขาเรียกอะไรวะ ที่เราทำแล้วมีความสุขอะคุณจะเป็นในแนวนี้นั้น คุณอยู่ในโลกของคุณ คุณอยู่ในพื้นที่ของคุณ สิบเหรียญเกิดขึ้นนั่นแปลว่า คุณอาจจะเป็นช่วงของการที่แบบว่า เราอยากจะทำตัวเองให้มันมีความ มั่นคงในชีวิตอะไรมากขึ้นด้วยก็ได้ เหมือนคุณอะอยู่ในช่วงของการเคลื่อนตัวเองออกมาจากอะไรที่มัน ไม่โอเค ดูขยะสังคมหรือรู้สึกแบบ ออกมาจากที่ที่เราไม่โอเค เพื่ออยู่ในพื้นที่ของเราที่มันโอเคอะคือคุณคุณเลือก ที่จะมีความสุขในแบบของคุณในสภาพนี้นะ แล้วเจ็ดดาบเกิดขึ้นอ่ะ มันก็มีฟีลลิ่งบางอย่างที่โอเค เรามีความสุข happy อยู่ในที่ของเราใช่ปะ แต่ว่า อีกนิดนึงคือคุณจะมี feel แบบว่าอาจจะตามติดหรือบางทีเราแอบส่องเขา คนที่เรานึกถึงอะไรด้วยอยู่ก็ได้แบบว่าอยากรู้ว่ามึงใช้ชีวิตยังไงอะตอนนี้กูชีวิตก็โอเคนะ กูก็ happy ดีนะ แล้วมึงอะ เป็นไงบ้างอะอย่างเงี้ย คือเหมือนเราก็แอบแอบแบบว่า <coughs> อยากรู้ชีวิตของเขาสักนิดสักหน่อยเหมือนกัน แต่เบื้องต้นน่ะ เขาคนเนี้ยไม่ได้อยู่ใน ในเบสชีวิตเราเยอะขนาดนั้นน่ะ อืม เพราะเราเป็นอารมณ์ประมาณว่ามูฟตัวเองออกมา มาเยอะอยู่นะ ชาวธาตุลมอ่ะ อืม อาจจะมีส่องบ้างเพราะอยากรู้ว่า มึงเป็นไงอะไรอย่างเงี้ย ดีเหรอชีวิตมึงดีปะที่แบบว่าไม่มีกูอะไรอย่างเงี้ยคุณคุณมันจะ feel เนี่ยแต่คุณก็ happy อะไรในแบบของคุณเหมือนกันอืม ไหนดูสิ อ๋อ คนที่คุณคุยนึกถึงนะจะเป็นชาวลัคนาราศีธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุดินมังกรประสบการณ์ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะหรือมีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติด้วยก็ได้เหมือนกันโอเค คนที่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนึกถึงนะคะในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรมา <coughs> King of Cup ค่ะราชาถือถ้วย โอ้ Queen of Swords ราชินีถือดาบ อ่า Knight โอ้ขอโทษนะคะ Page of Wands เด็กถือไม้เท้า Page of Swords เด็กถือดาบ Nine of Pentacles เก้าเหรียญ อ่ะอีนี่ก็มั่นนะ <laughs> ไอ้จากรู้สึกว่าตัวเขาเองก็มีความมั่นอะไรของเขาบางอย่างเหมือนกันคือโอเคถ้าสมมติว่าตัวคุณอะ ไม่ได้มีความแบบว่าแสดงออกให้เขาเห็นหรือว่ามีความต้องการอะไรในตัวเขา ไอ้นี่มันก็จะนั่งนิ่งๆอยู่ในพื้นที่ของเขาเหมือนกันคือจะเป็นฟีลแบบว่าเขาก็เขาก็ต้องจับตาดูหรือว่าเขาคอยสังเกตการอะไรคนอยู่ถ้าคุณใช้ชีวิตอะไรที่ happy เขาก็ไม่กระเสือกกระสนเข้ามาให้คุณเอามีดแทงเขาหรอกอะไรอย่างเงี้ย คือแต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันอาจจะมีความแบบว่า จริงๆเขาก็ดูอยากจะคุยกับคุณอะนะแต่ด้วยตัวคุณเองอะ บางทีเรามีการแสดงออกชัดเจนหรือว่าเราเรายืนหยัดตัวเองชัดเจนว่า กูไม่ได้อยากคุยกูตัดสินใจแล้วว่ากูจะไม่สนใจอะไรมึงอะไรเงี้ยต่อให้ตัวเขาเองจะมีความนึกถึงหรือว่าคิดถึงหรืออยากจะจะพูดคุยกับคุณหรือยังมีความห่วงใยคุณอยู่เขาก็ไม่กล้ามากพอที่จะเผชิญหน้าขนาดนั้นคือถ้าเขาเห็นคุณมีความสุขและคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองเขาจะไม่กระเสือกกระสน เข้าไปให้ตัวเองถูกทำร้ายแต่จะเป็นฟีลประมาณว่าก็อยากรู้เหมือนกันว่าว่าคุณจะเป็นยังไงอยู่คุณจะวางดาบได้แล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่คือจากที่รู้สึกว่าชาวธาตุลมคุณมีความเข้มแข็งแล้วก็ strong อะไรมากขึ้นเลยนะคือมันเหมือนประมาณว่าการที่คุณเป็น queen ถือดาบได้ขนาดนี้นั่นแปลว่ามันเหมือนเราตัดสินใจหรือมีความเคลียร์มีความชัดเจนอะไร เยอะเหมือนกันนะกับคนคนเนี้ย อืม อันนี้ก็ดูแบบเหมือนหาจังหวะจากโคนในการที่แบบว่า คิดถึงกูบ้างแล้วหรือยังอ่ะหรือยังไงกูก็กูก็รอเขาที่จะมอบถ้วยให้นะแต่แบบว่าถ้าเธอจะไม่ได้สนใจอะไรฉันหรือว่าฉันไม่ได้มีความสำคัญอะไรมากพอในในชีวิตเธออีกแล้วฉันสัมผัสได้ในแง่นั้นอย่างเงี้ยฉันก็คงไม่กล้าที่จะกะกระเฮี้ยนกระหือรือเข้าหาเธอหรอกอืม อันนี้มันก็น่าบางเหมือนกันนะเนาะ เซนซิทีฟจะตายห่าคือเขาเรียกอะไรวะโดนกระทบกระเทือนจิตใจ อะไรนิดอะไรหน่อยไม่ได้หรอกมันจะรู้สึกหวั่นไหวง่ายมันจะมีความไม่กล้ามันจะมีความแบบหวั่นหวั่นอะไรอย่างเงี้ยพอเห็นคุณสตรองขึ้นหน่อยก็อย่างเงี้ยแหละ อืม ไหนดูสิ สถานการณ์ความรักของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมในช่วงของเดือนพฤศจิกายนเป็นไงนะมา Nine of Wands ค่ะ อัศวินถือไม้เท้า Eight of Swords กันหนึ่งดาบ อืม Ace of Cups หนึ่งถ้วย Nine of Swords อัศวินถือดาบ Two of Swords สองดาบ คืออย่างนี้นะ เดี๋ยวก่อนนะ ชาวธาตุลม คุณมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์เพิ่มเติมไหม เรามีตัวละครสมทบอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าก่อน หรือบางทีมันเป็น feeling ของชาวธาตุลมเองอะคุณเป็นคนแบบว่า คุณเป็นคนมี passion อะคุณจะเป็นคนอารมณ์ประมาณว่า ไม่ ไม่ติดอยู่กับใคร อารมณ์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร ชีวิตกูความสุขกูไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครขึ้นอยู่กับตัวกูเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วบางทีสองดาบเกิดขึ้นมันมีความเหมือน เหมือนจะตัดสินใจไม่ได้บางอย่างหรือเปล่าทั้งๆที่มันจะต้องได้ตัดสินใจแล้ว มีเกณฑ์เป็นไปได้เหมือนกันที่ว่าบางทีช่วงเดือนพฤศจิกายนคุณอาจจะได้เจอใครอะไรใหม่ๆเข้ามา ซึ่งอาจจะมีตัวเก่า <laughs> คนเก่าๆด้วยในการที่แบบว่า คุณ คุณจะยังนึกถึงเขาหรือว่ามันเหมือนเราก็แบบว่า อยากให้เขา action อะไรกับเราด้วยไหมอะไรเงี้ย คือ มันมีโอกาสได้ตัดสินใจในการในการที่จะเลือกรักใครหรือว่ามอบความรักความจริงใจอะไรให้ใคร แต่ว่ามันอยู่ในช่วงที่แบบว่าคุณยังก็ยังเป็นเชิงที่ยังไม่ได้ตัดสินใจสักขนาดนั้น เพราะว่าเหมือนจะดูพฤติกรรมของแต่ละคนที่เข้ามาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณดูแบบว่าสมมติว่าคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากอะแต่ว่าเขาเรียกอะไรวะ คือมันจะมีการตัดสินใจในการที่จะรู้สึกอะไรกับใคร แต่คุณก็ยังไม่ชัวร์ในความรู้สึกขนาดนั้น ว่าจะต้องเลือกใครหรือต้องรู้สึกอะไรกับใครขนาดนั้น แต่คุณจะดูพฤติกรรมอะไรไปก่อนเรื่อยๆ แต่ถามว่าคุณมีความจริงใจอะไรให้กับใครที่คุยด้วยไหม ก็มี แต่ยังไม่ชัวร์แบบชึบขนาดนั้นว่าเอาใคร เพราะฉันยังเป็น feel แบบว่า ฉันก็ยังไม่ยึดติดอยู่กับใคร ฉันอยู่กับใครแล้วสบายใจ ฉันคุยกับใครแล้วฉัน happy ฉันคุย คุณจะเป็น feel นี้นะ เคาะทำไมก่อนเนี่ย <laughs> กูก็งงเหมือนกัน แต่สักรู้สึกว่า feeling ของเดือนพฤศจิกอะบางทีอะการสองดาบเกิดขึ้นมันอาจจะเป็นที่ตัวคุณอะที่มันเหมือนยังไม่เคลียร์กับตัวเอง แต่จริงๆแล้วสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์มันมันดีนะ เพราะมันอาจจะเป็นลมประมาณว่า ก็มีคนสนใจหรือหรือเข้าหาคุณหรือแบบว่าขอเพียงแค่ตัดสินใจก็จะสามารถที่จะเริ่มต้นความรักอะไรได้ดีด้วยก็ได้ แต่ว่าบางทีตัวเราเองอาจจะมี feel แบบว่า นิดนึงอะนิดนึงเพราะเรายังไม่ได้มั่นใจอะไรขนาดนั้นใช่ไหมอืมก็ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรค่อยๆดู คนที่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนึกถึงอาหารสถานการณ์ความรักของเขาในช่วงของเดือนพฤศจิกายนหกหกเป็นไงมา Two of Swords <laughs> ขอโทษ Two of Pentacles สองเหรียญ King of Wands ราชาถือไม้เท้าค่ะ The Empress Four of Wands สี่ไม้เท้า Eight of Swords หนึ่งดาบ อืม เอางี้นะ ด้วยความที่ อีตัวคนที่คุณนึกถึงอะค่ะ เขายังดูมีความแบ่งรับแบ่งสู้กับสถานการณ์ในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นตัวชาวธาตุลมเองที่อาจจะมีใครเข้ามาด้วยเสน่ห์ของเราแต่แบบว่าเออเราเราเป็นคนแบบว่า ไม่ได้หยุดหยุดที่ใครอะไรขนาดเพราะเรารู้สึกว่าเออเราก็เป็นอิสระของตัวเราก็อาจจะมีคนสนใจอะไรเราแต่เราก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเพราะอะไร อีตัวคนที่เรานึกถึงหรือคนคนคนเนี้ย เรายังอยากรู้ว่าเขาจะยังไงกับเรา เขาจะตัดสินใจอะไรกับเราไหมเขาจะชัดเจนกับเราไหมกูจะได้ตัดสินใจอีกทีว่ากูจะยังไงกับกับคนต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่สมมติว่าในเดือนพฤศจิกายนคนที่คุณนึกถึงอะด้วยความที่เขาอะเป็นคิงถือไม้เท้านั่นแปลว่าเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆแล้วก็บางทีในเรื่องของการตัดสินใจที่จะคอมมิตอะไรกับใครสมมติว่าเขาเองคิดละค่ะ มันมันเป็นลมมาว่าก็คิดอยู่แต่ถามว่าตัดสินใจได้ไหมมัน มันเหมือนมันต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแต่เขาดูดูยังไม่เลือกอะไรแบบเป็นชิ้นเป็นอันบางทีอะสิ่งที่เขาประคับประคองอยู่นะตอนนี้มันอาจจะเป็นในเรื่องของของการงาน หรือความรักหรือมันเป็นฟีลลิ่งประมาณว่าถ้าเขา จะเลือกที่จะเปิดเผยหรือชัดเจนอะไรกับใครหรือเลือกใครเป็นแฟนมันก็อาจจะมีผลกระทบที่เขาอาจจะต้องเสียเหรียญบางอย่างไป ด้วยเหมือนกันเขาเลยเป็นอารมณ์แบบกึ่งๆของความที่ว่า อืมมันก็ไม่ใช่ว่าไม่รู้สึกกับคุณนะแต่ถ้าจะให้ตัดสินใจในการที่จะแบบว่าเปิดเผยหรือว่าตัดสินใจที่จะเป็นมีแฟนหรือว่ามีความสัมพันธ์อะไรที่มั่นคงกับคุณเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย มันอาจจะ มันอาจจะต้อง balance กันในแง่นี้ก่อนแบบครึ่งๆกันมันมันจะไม่มีอะไรที่ไปทางใดทางหนึ่งแบบชัดเจนขนาดนั้น เพราะมันอาจจะได้อย่างและเสียอย่างก็ได้สมมติว่าคนคนนี้เขามีผลกระทบอะ ต่อการมีความสัมพันธ์อะความสัมพันธ์ของเขาคือมันมีผลกระทบกับเรื่องอื่นๆอะไรไม่รู้อะ เสน่ห์แรงอะหรือมันเป็นไปได้นะที่ว่าถ้าคนคนนี้ตัดสินใจที่จะจะคบอะไรใครอะบางทีเสน่ห์ของเขาหรือความมีชื่อเสียงหรืออะไรต่างๆของเขาเนี่ยมันมันจะดู drop ลง เพราะเขาอาจจะใช้อ่าหน้าตา ความสวยงามในการ ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นก็อันนี้ก็ แล้วแต่คนจะคิดนะคะอืม ถ้าสมมติว่าเขายังไม่ได้ตัดสินใจที่จะอะไรขนาดนั้นแต่เหมือนว่าเขาประคองที่จะแบบว่าให้สถานการณ์เป็นอย่างนี้อยู่ อืม ไพ่อยากบอกแนะนำอะไรชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะมา The Star ค่ะ The Lover Knight of Cup ค่ะ อัศวินถือถ้วย Destiny Love Hate Relationship ค่ะ Past Life Relationship Romance ค่ะ อ่า Reconsider แล้วก็ No อืม อืม เอาอย่างนี้นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกแล้วก็แนะนำกับคุณนะคะ บางทีสถานการณ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่โชคชะตาในกำหนดมาให้ได้เจออะไรกัน แต่บางทีสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอะ ถามว่ามันรักไหมมันก็มีความรักความรู้สึกอะไรที่ดีให้ The Lover เกิดขึ้นมันก็มันก็มันก็มีความรู้สึกกันนะมันก็มีความถูกตาต้องใจอะไรกันเยอะอยู่ แต่ก็ ความ Love Hate Relationship บางทีอะสถานการณ์ของคุณกับเขาอะพูดคุยอะไรกันไปอะแต่มันมี เรื่องอื่นเข้ามาแทรกแซง บางทีคุณก็เกลียดพฤติกรรมของเขาบางอย่างที่เขาก็ยังไม่ตัดสินใจที่จะชัดเจนอะไรกับคุณสักทีอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เราต้องมาพิจารณาอะไรกันใหม่กับคนคนนี้ว่า โอ้ สรุปแล้ว ควรให้โอกาสไหมหรือยังไงมันมันมีโอกาสได้สมหวังไหมทั้งๆที่เราก็ก็รู้สึกกันนิดแล้วมันจะเป็นไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย อืม คือไอ้สักรู้สึกว่าบางทีอะฟีลไพ่ที่บอกอะ ถามว่ามันมีโอกาสสมหวังไหมมันก็มีโอกาสสมหวังคือคนคนนี้เขาค่อนข้างจะเป็นคนที่มีความเป็นคนในอดีตของคุณอย่างมากเลยอะแต่บางทีอะ เป็นคนในอดีต มันก็คือในอดีตหรือเปล่า บางทีคุณอาจจะ สมหวังกับคนที่ไม่ใช่คนในอดีตไหมหรือบางทีอะคุณมีคนในอดีตที่มากกว่าหนึ่งคนคือมันเหมือนแบบเป็นช่วงแบบว่า ถ่ายเทแลกเปลี่ยนอะไรกันหรือเปล่าเพราะว่าถ้าสมมุติคุณกับเขาอ่ะจะมาได้กันจริงๆใช่ปะ แม่งจะมีเรื่องของความแบบว่า คนอื่นๆเข้ามาแทรกแซงอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเพราะฉะนั้น บางทีคนคนนี้อาจจะมีอิทธิพลกับตัวเรามากเพราะเขาอ่ะเป็นคนในอดีตชาติที่ที่มันมีความผูกพันกับเราไงซึ่งซึ่งก็เข้าใจแต่ว่า เขาจะ เขาจะใช่คนที่ใช่ของเรา จริงๆในในชาตินี้ไหมอ่ะอันนี้อีกเรื่องนึงนะคุณลองพิจารณาดูก่อนได้ปะ มันไม่ใช่เชิงว่าแบบว่าไพ่จะบอกเลยนะว่าใครคือคู่แต่อยากให้คุณพิจารณานิดนึงว่าโอเคถ้ามันอยู่ในสถานการณ์ที่คุณมีคนเข้ามาที่มากกว่าหนึ่งคนแล้วซึ่งมันเป็นคนเก่าก็คือเขาแต่ตัวเขาเองเนี่ยยังมีประเด็นในเรื่องของคนอื่นๆอยู่แล้วเขายังไม่สามารถชัดเจนกับเราได้ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราเกลียดมากเพราะเราต้องการในความสัมพันธ์ที่สมหวังและต้องการความโรแมนติกจากเขาหรืออะไรต่างๆนะกับอีกคนนึงที่มันมีความเข้ามาแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้มีความแบบรู้สึกดีอะไรกับเราแต่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราคุยกับเขาแล้วเราก็ถูกคอหรืออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอ่ะมันจะมีคนที่ไม่ใช่ คนของคุณในชาตินี้กับคนที่ใช่ในชาติเนี้ยอืม คุณลองดูเถอะค่ะ เพราะว่าคนที่เข้ามาหาเราสมมติว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย มันเป็นสิ่งที่โชคโชคชะตาเขาหมุนมาให้ได้เจอแล้ว ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่ว่าคุณจะพิจารณาว่า ไอการพิจารณาของคุณอะ มันเป็นการพิจารณาที่ถูกต้องอย่างที่สิ่งที่เขากำหนดอะกำหนดมาให้คุณจริงๆหรือเปล่าดราม่าดาใจนะท่านหลบอ่ะคุณมัน คุณมันมหากาพย์เหมือนกันนะ อันนี้ต้องลองดูนะ เพราะว่าโอเค คนที่คุณนึกถึงไงสมมติว่า ผูกพันก็จริงนะ ก็มีความผูกพันแหละ แต่เราก็ต้องพิจารณาว่าระยะเวลาเท่าไหร่แล้วกับคนคนนี้ ผ่านมาตั้งเท่าไหร่แล้ว แล้วแนวโน้มในข้างหน้าเรา เรารู้แล้วหรือเปล่าว่ามันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน อะไรอย่างเงี้ย พิจารณานะอืม ดูความจากเขาถึงธาตุลมเมถุนตุลกุมกันจ้ะ ฉันกำลังวางแผนจะกลับถุยไปก่อน ฉันวางแผนจะกลับไปหาคุณเร็วๆนี้ ฉันรู้สึกเศร้านะ แต่ฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ฉันไม่มีความสุขเลยนะ ถ้าคุณจากไปโดยไม่มีเหตุผลก็ไม่ต้องกลับมาพร้อมกับคำแก้ตัว ฉันไม่อาจรักคนอื่นได้เหมือนที่ฉันรักคุณ มึงจะมากดดันอะไรด้วยคำพูดเลยในแง่นี้ทำไมเนี่ย ไม่อาจรักคนอื่นได้เหมือนที่รักกูและยังไงอะความสัมพันธ์ นี่ขนาด ไม่อาจรักคนอื่นได้มึงยังมึงยังไม่เลือกเลยอะ อะไรมึงต้องการอะไรจากกูอีกอะ บางทีการที่เขาไม่มีคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการที่เขาเรียกว่า ก็ไม่ใช่ว่าคุณไม่ดีนะเว้ยแต่บางทีคนคนนี้เขาก็ไม่เคลียร์ไม่ตัดสินใจแล้วทีมันทำให้เรารู้สึกว่า มันไม่สามารถรอได้ตลอดชีวิตอะมันเสียเวลา เขาบอกว่าเขาไม่มีความสุขเลยนะแล้วก็รู้สึกเศร้าแต่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงอะ แล้วแบบแล้วการที่คุณจากไปถ้าคุณจะจากไปด้วยมีเหตุผลแล้วเลือกที่จะนิ่งที่จะหายจากเขาไปอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องกลับมาเพราะเขาแก้ตัวนะคือมันก็มีความประชดประชันอะ แต่จะให้ทำไงคือเขาก็วางแผนที่กลับไปหาคุณเร็วๆนี้ด้วยเพราะเขาก็ไม่มีความสุขอะอืม เพราะเขาไม่อาจรักคนอื่นได้เหมือนที่เขารักคุณไง แล้วมึงกลับมาแล้วกลับมาแล้วโอเคปะล่ะ เอางี้นะคือสายก็รู้สึกว่า feel ไพ่อะมันก็มีความย้อนแย้งเพราะตัวเองอะตัวเขาเองอะก็ย้อนแย้ง มันจะมาหาความชัดเจนอะไรจากจาก จากตัวเขาวะเพราะขนาดตัวเขายังย้อนแย้งเลยแล้วแล้วไพ่จะตอบมามาตรงได้ยังไงก่อน ตัดสินใจก่อนลูกหนูหนูต้องไปตัดสินใจก่อนนะคะว่าหนูอะจะเอายังไงกับชีวิตบางทีการ balance อะไรอย่างเงี้ย balance โอเคค่ะแต่ถ้า balance อะไรในแง่เนี้ย กลัวไม่โอเคเพราะความสัมพันธ์อ่ะมันจะไม่ได้อย่างที่ต้องการสักทีบางทีมึงต้องการให้เขาทำอะไรเพื่อมึงตลอดเงี้ยแต่มึงแล้วมึงอ่ะ เคยทำอะไรเพื่อเขาหรือเปล่า เนี่ยมึงก็เนี่ยแล้วพอเขาไปแล้วทำไม มึงก็งองแงเขาแล้วกลับมาโดยไม่มีเหตุผลก็ไม่ต้องกลับมาด้วยอ่ะที่กูไปยังไม่มีเหตุผลมากพออีกเหรอแบบมึงคิดไม่ได้จริงดิว่าที่กูไปเกิดผลอะไรอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ก็ไม่อยากจะด่านะแต่ก็แบบ นิดนึงได้ปะเออนิดนึง ราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์เป็นพลกับชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ คือหนูลูกหนูอย่ามั่นเนาะคือทุกคนน่ะมีสิทธิ์เลือกเพราะฉะนั้นน่ะ มึงก็มีสิทธิ์เลือกเหมือนกันแต่แต่มึงช่วยเลือกเถอะ <laughs> มึงอย่าลีลาเออ วีนัสราศีตุลค่ะ สกอร์ปิโอราศีพิจิก Saturn ราศีมังกร Libra ราศีตุลมาอีกแล้ว เนปจูนราศีมีนแล้วก็แอทลมเป็นตุลกุมโอเคเมถุนตุลกุมพิจิกมังกรแล้วก็มีนโอเคนะคะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะยังไงฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งก้องเป็นกำลังใจสาวด้วยใครที่ซื้อ Super Thanks ให้สายสาวขอบคุณมากนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย